เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมนี้มาเล่น Minecraft กับน้องชายกันนะครับ น้องชายชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
โชกุนครับ
พูดดีๆโชกุนใช่ไหมครับโอเคอยู่อนุบาล3นะฮะ ไปเล่นกันเลยเดี๋ยวหาทางลงก่อน หาทางลงให้ได้ก่อน เปิดแมปมานี่เกิดบนต้นไม้เลย
โดน มันมีน้ำก็ลงทางนี้สิ
โอเคไหนวะ
นี่
เอานั่นไงโอ้โห จะเซ่อกว่าน้อง
มา
ได้ไงวะ จุ๋มไปเลย
ขึ้นมาเร็ว
โอเคไป
มา
ตัดไม้กันดีกว่าโอ๊ยกระตุกไม่กระตุกหรอกเมื่อกี้เกิดการกระเด้าขึ้นมา ขอโทษคำหยาบและคำหยาบคายล่วงหน้า คำหยาบคำหยาบคายก็เหมือนกันนี่หว่า
ต่อไป คุณต้องใส่หัวฟักทองให้ดูแล้วคุณตัดไม้เสร็จ เดี๋ยวเราตัดตรงนี้เลยดีกว่า
เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมีการ
อยากใส่หัวฟักทองนะ
แกล้งน้องกันด้วยนะครับ อะไรนะ
แกล้งคุณหรือไง
ไม่ได้แกล้งอะไรก็ พูดในคลิปเฉย เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอนี้ก่อน โอเคครับท่านผู้ชม
อันนี้
คุณนะ
แกล้งคุณใช่
แกล้งอะไร
ก็ยินแล้วก็ได้ยิน
เถอะ
เฮ้ยทำไมได้เพชรอ่ะ
น้ำมันอะ เออโกง
ดู
โอ้เข้าโกงนี่หว่า
ไม่ได้โกงเนี่ยดู
<laughs> เฮ้ยใช่เหรอ ไม่ได้เข้าโกงเหรอ
ไม่
แน่ใจ
แน่
เออ
ดูให้เลย
ที่โกง
ให้ดู
เรียบร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวตัดไม้กันไปก่อน
แอปเปิลแอปเปิลเดี๋ยวคุณออกไปก่อน คุณถอดหัวฟักทองแล้วก็ได้แอปเปิลนะคะ
เออแอปเปิล ไม่ต้องพูดแอปก็ได้แอปเปิล
โอเคเปิลพอ
อะไรนะ
โอเคเปิลพอ
เออเปิลก็ปลาเปิลไม่ต้องพูดก็ได้ ตัดไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม มันหลุดก็วางไป ขออภัยเสียงรบกวนและคำหยาบ ด้วยนะครับ
อันนี้
โอเค เดี๋ยวครับก่อน
คุณครับก่อน เพชรก่อน
ขี้โม้มันไม่ได้ครับจริง
เหวงดาบเพชร
มันได้มาได้ยังไง ก็ผมใส่ให้มันเอง โอ้ตัดไม่ถึง เดี๋ยวครับไม้ก่อนผมเป็นหวัดนะฮะอาจจะได้ยินเสียงด้วย เฮ้ยอ๋อคิดว่าหีบโอ้
ไดมอนด์จงมาอีกไดมอนด์จงมาอีก
คุณระวังนะบางครั้งอาจจะโดนฮีโร่บายสาปให้ตายก็ได้
ไดมอนด์ ทำไมอ่ะ
ค่าของอยู่ดีตายเฉยอาจจะโดนสาปก็ได้ มันเป็นกับภาคใหม่ จะตายของหายแต่ว่าไปเก็บของใหม่ก็ได้จำที่อยู่
มันจำไม่ได้
มันก็ จำไปใกล้ๆอ่ะคุณเป็นไร
ตาย แกคุณทำให้คุณตายไง
ทำอะไรกูอยู่ด้วยตัดไม้อยู่
จะเก็บของคุณเห็นนะ
ผมไม่เก็บมันเรนมาใส่เฮียกูเนี่ย
ดึงออกมันดึงมันออกมา
โดนทิ้งไปแล้ว เอาไปสิข้างบนน่ะ ข้างบนนะไม่เห็นเหรอ โอ้เต็มสารพัดอย่าง อ่ะกางเกงก็ไม่เก็บ
เอาไหนล่ะ
ก็นั่นนะข้างบนน่ะโว้
ทำไมเก็บไม่ได้
รออะไรคุณต้องคราฟของซ้ำๆด้วย โถ่เอ้ย เราตัดไม้ต่ออะไรไปสนใจครับท่านผู้ชม ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมอีกบอกอีกแล้วครับพูดซ้ำอีกแล้วนะครับผม
โอเคกูได้อย่างที่ต้องการ ครบ
เขาของซ้ำๆเหรอ
ทุกอย่าง
กูก็มีหมวกเหมือนกันนี่เท่ไหม
เท่
ดูหมวกกูดิ
ตลกเอ้าอยากจะเล่นเหรออยากจะเล่นกับดาบเพชรเหรอ
อ๋ออยู่คนละที่เลยจริงอยู่คนละที่กันเลย
อยู่ด้วยกันเนาะอยู่ด้วยกันเนาะคุณจะดับเพชรให้
ไปเลยไปไหนก็ไป
เนี่ย น้อยกูอยู่ด้วยกันจะหนีกันไปไหนอ่ะ หนีกันไปไหนมาหากันงานเนี่ยปูไม่คนตาย
กูไม่เห็นจริงเหรอวะ
ไม่จริง
ขึ้นมาสิ ลองมองหาดี
เห็นละ อยู่ด้วยกัน จะหนีกันไปไหน นะอยู่ด้วยกันเนาะเดมอนมันทำอะไรได้ไหมนะวางได้ไหมนะ ไม่ได้
วางไม่ได้
วางได้โอ้วางปักเลย เราจะหนีคุณไปไหนอ่ะ เราจะไปไหน จะหนีไปไหน หนีไม่พ้นแล้วสิ หนีไม่พ้นนะพูนะ เราอยากอยู่ด้วยกัน
เลิกพูดได้ไหมเจ้าคุณ
คุณมาคุณออกเหรอ
ทำคลิปเสียหมดแล้วนะคุณอ่ะ
ฉันเสียไม่
เจออะไรเนี่ย โอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่และคลิปหน้าจะมาสร้างบ้านกันนะครับผม ไปแล้วครับ น้องชายตัวแสบ